สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาไอเดียดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ต้องการสร้างรายได้เสริมในช่วงนี้กันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำผลไม้นะคะกล่องกันนะคะ ซึ่งนะคะราคาขายที่แนะนำอยู่ที่ 10-15 บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นผลไม้หลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายคนนิยมทำเป็นอาชีพเสริมกันนะคะ แนะนำนะคะแต่ละอย่างเราหาซื้อได้ที่ตลาดสดหรือนะคะของลดราคานะคะป้ายเหลืองต่างๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้องุ่นกันก่อนค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะในส่วนของ แอปเปิลเขียวค่ะ และใส่นะคะในส่วนของเบกกิ้งโซดานะคะลงไปค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ เพราะอย่างเงี้ยมันทานทั้งเปลือกนั่นเองค่ะ เราจะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที หลังจากนั้นเอาไปล้างค่ะ และให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเรามาหั่นนะคะ ในส่วนของส้มนะคะ ส้มเราจะปอกเปลือกหมดนะคะ และหั่นโดยวิธีนี้นะคะ โดยที่เอาเมล็ดออกนะคะ และตรงกลางขาวๆนี่ออกทั้งหมดนะคะ วิธีนี้จะทำให้ส้มนั้นน่ากินมากๆเลยนะคะ และจัดแต่งนะคะลงกล่องได้ง่าย อย่างต่อไปคือแก้วมังกรเราจะผ่าเลยค่ะ แก้วมังกรผ่านะคะ ในลักษณะอย่างนี้แล้วหั่น ค่ะ หั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างนี้ไว้นะคะ และนะคะในส่วน ส่วนของแอปเปิลเขียวนั่นเองค่ะ เราก็จัดการหั่นนะคะ ในส่วนของแอปเปิลเขียวในลักษณะอย่างนี้นะคะ หั่นไว้นะคะ ตัวต่อไปที่เราจะมาทำกันเลยนะคะ นั่นก็ คือในส่วนขององุ่นนั่นเองค่ะ เราจะใช้มันค่อนข้างเบลอนิดนึงนะ ใช้มีดในลักษณะอย่างนี้นะ จะเห็นนะคะใส่นะคะ มีดลงไปนะคะ เป็นที่คว้านผลไม้นะคะ แบบง่ายๆดึงออกในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะ มันจะทำให้นะคะ ผลไม้เราน่ากินและดูสวยงามนั่นเองค่ะ มีดตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ Lazada หลังจากนั้นลองมาจัดเรียงใส่กระปุกกันในลักษณะอย่างนี้นะคะ เรียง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 เลยนะคะ ค่อยๆเรียงนะคะ หลังจากนั้นค่ะปิดฝาค่ะนำแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อจัดจำหน่าย ซึ่งเราสามารถสร้างรายได้เสริมนะคะ ผ่าน Grab LINE MAN นะคะ Grab LINE MAN หรือตลาดนัดก็ได้นะคะ คนที่ทำเค้กขายอยู่แล้วไอเดียแบบนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับการสร้างรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียดีๆนะคะ ที่ทำให้คุณปิ๊งนะคะ ในการสร้างรายได้เสริมในปี 2566 เราจะต้องผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ